ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรผักกาดขาวผัดหมูกันจ้า สูตรนี้อร่อยแถมยังง่ายอีกต่างหาก วัตถุดิบแรกที่เราต้องเตรียมก็คือหมูติดมัน ส่วนของไหล่นะจ๊ะ นี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำแบบนี้ ไม่หนาไปไม่บางไปประมาณนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็เตรียมใส่ถ้วยเตรียมหมักได้เลย ใส่เกลือ1หยิบมือ ตามมาด้วยพริกไทยผง จะเยอะจะน้อยแล้วแต่ใจ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แล้วก็หมักทิ้งไว้ 30 นาที ตอนนี้เรามาเตรียมผักกาดขาวกันก่อนเลย ผักกาดขาววันนี้อย่าลืมล้างน้ำเกลือก่อนนะจ๊ะ นี่พอล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผักกาดขาวจะเอาเยอะหรือจะเอาน้อยก็แล้วแต่ใจเลยนะจ๊ะ เพราะว่าผักกาดขาวพอโดนน้ำร้อนแล้วมันหดเยอะมากเลย นี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ตามมาด้วยกระเทียมประมาณ 5 กลีบ ทุบให้แหลกแล้วก็สับให้แหลกเลยจ้า กระเทียมเจซี่ใช้กระเทียมจีนอย่าลืมเอาเปลือกออกด้วยนะ ตามมาด้วยต้นหอม ต้นหอมจะเอาเยอะหน่อยก็ได้นะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เผอิญในบ้านเหลือแค่2ชิ้นเนี่ย ตามมาด้วยร้อน ทำให้กระทะร้อนก่อน แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัด ผัดจนเนื้อหมูของเราคลายน้ำมันออกมา นี่แบบนี้ เนื้อหมูของเราก็สุกพอดีเลย ใส่กระเทียมลงไปด้วย ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็เอาเนื้อหมูกับกระเทียมขึ้นได้เลย แต่น้ำมันอย่าเพิ่งเททิ้งนะจ๊ะ น้ำมันยังติดกระทะเราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปเลย ตามมาด้วยน้ำ1ถ้วยตวง ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนเลยจ้ะ พอน้ำเดือดผักเริ่มหด เราก็มาปรุงรสกันได้เลย เกลือ1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า พอผัดเข้ากันดีแล้วก็ใส่หมูของเราลงไป รอจนเป็นน้ำขลุกขลิกก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า นี่อย่าลืมเทต้นหอมลงไปด้วยล่ะ นี่จัดจานเรียบร้อยเลย ลองทำตามดูสูตรนี้เอามาเป็นสูตรลดความอ้วนก็ได้นะ อร่อยแล้วก็สุขภาพดี